พี่น้อง มื้อนี้ออนแกงปลา แกงปลาค่อใส่บักบวบเลยจ้ะพี่น้อง แกงเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนแกงบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บ ปลาค่อใส่บักบวบจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ แกงก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาผักนางตู่ลงเลยจ้ะ เสียงฝนเด้อหลังจ้ะพี่น้อง ฝนตกนะจ้า สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แกงเฮาก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องมากดติดตามให้กันเป็นกำลังใจเนาะ พี่น้องคนใดที่มากดติดตามออน มาคอมเมนต์ออนทุกคลิปมันน่ะ ถึงถ้าว่ามันบ่เด้งเตือนที่พี่น้องลงคลิปนะ ออนก็สิกดเข้าไปในตัวช่องเลยจ้ะพี่น้อง ออนสิกดเข้าไปในช่องเพิ่น แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ให้เพิ่นอยู่ในช่องเลย เพราะว่าบางช่องเพิ่นมาคอมเมนต์ให้ออนตลอด แต่ว่าเวลาเพิ่นลงคลิปมันบ่เด้งเตือนนั่นนะ ออนก็สิเข้าไปช่องเพิ่นเลย แล้วก็สิไปคอมเมนต์ในช่อง ในตัวช่องให้เพิ่นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ฝนตกเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เสียงก็สิบ่ได้ยินปานใดจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาให้เป็นกำลังใจเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ จ้า นี่ล่ะกับข้าวจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า ฝนตก บ๊ายบาย